ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำป่าไหลหลากครับผม คนภูพานบ่สามารถลงจากถ้ำได้นะครับ เพราะว่าเชี่ยวมากครับผม โอ้ครับ ไวมากครับ มาไม่มาไม่ถึงห้านาทีครับผมฝนตกแป๊บเดียวเองครับท่านผู้ชมครับผมน้ำป่าไหลตึมๆมาเลยครับผม โอ้ครับ อันตรายครับผม ครับ จุดนี้เป็นน้ำตกภายในห้านาทีครับผม โอ้โหสุดยอดครับน้ำน้ำตกแบบเฉียบพลันนะครับ คือน้ำป่าไหลหลากครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ คนภูพานกับฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากท่านผู้ชมครับ ให้กดติดตามครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกๆท่านครับผม ครับมื้อนี้คนภูพานครับจะนำพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ ความสงบความเป็นธรรมชาติของถ้ำจำปาครับ ซึ่งถ้ำนี้มีตำนานครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่หลวงปู่เสากันตสีโลครับท่านผู้ชมครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับสายกรรมฐานครับ ได้มาบรรลุธรรมครับอยู่ถ้ำแห่งนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอหนองสูงครับ จังหวัดมุกดาหารครับท่านผู้ชม ครับส่วนด้านบนเป็นจังไดครับไปชมพร้อมๆกันครับ ความงดงาม ความวิเวก ความสงบครับ ครับเริ่มต้นก็สิเป็นหน้าผาครับ หน้าผาหินสูงครับผม สวยงามครับท่านผู้ชมครับถ้ำนี้โปร่งดีครับ โปร่งยาวนะครับ ครับคนพานก็ได้เลาะๆครับหน้าผาไปสะก่อนครับ ด้านขวามือครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้าไปด้านในครับ เพราะว่าด้านในนะครับท่านผู้ชมสิมีกุฏิของคุณแม่ชีเนาะครับเนาะ ซึ่งคุณแม่ชีนี่เป็นแม่ของหลวงปู่มั่นครับ ส่วนกุฏิแม่ชีก็สิอยู่ด้านในครับท่านผู้ชม หลังเป็นไม้นะครับเด้ออยู่ใต้เพิงหินครับเดี๋ยวคุณผู้พันก็สิได้พาไปเบิ่งครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศครับ เป็นเทิบหินเป็นหน้าผาครับ ไปพร้อมๆกันครับเบิ่งความงดงามนะครับท่านผู้ชม ดูความวิเวกครับ ความสวยงามเกิดขึ้นจากธรรมชาติครับท่านผู้ชม โอ้สวยงามครับ ครับ ส่วนมื้อนี้ครับฝนได้ตกปรอยๆนะครับ ครับตกปรอยๆครับผมกำลังเย็นๆกำลังเปียกหน่อยๆครับผม เราคนผู้พานก็ได้ดันด้นครับ เพื่อจะได้เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมครับผม ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเทิบหินครับ เป็นเทิบหินเป็นเพิงหิน ซึ่งมีครูบาอาจารย์ครับหลายๆท่านหลายๆองค์ครับ ได้มาพำนักภาวนาอยู่ในโซนนี้เป็นประจำครับบ่ว่าสิเป็นพ่อขาวแม่ขาวครับ ท่านใดที่ขึ้นมาบนถ้ำนี้ก็จะได้มาโซนนี้ครับผม ครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับกุฏิที่พังๆบ้าง สมๆเก่าๆนี่ครับคือกุฏิของคุณแม่ครับ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับซึ่งท่านได้มา ภาวนาอยู่นี่ครับผมเป็นจำนวนหลายปีครับ ในยุคของหลวงปู่เสาผลละครับผม ซึ่งกุฏิก็บ่ได้ถูกรื้อครับแต่ว่าแต่ก็ยังไม่บูรณะนะครับเพราะว่ายังคงสภาพเดิมเดิมนะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นอีกโซนด้านหลังกุฏิครับผม คนผู้พานเลยเข้ามาเก็บภาพครับ ซึ่งทำกับอากาศโปร่งดีครับเป็นเทิบหินเนาะครับโปร่งโล่งครับ ครับนี่ก็จะเป็นด้านหน้าถ้ำครับศาลา ธรรมสภาครับผม ซึ่งจุดนี้ก็สิเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้มา ทำประกอบพิธีครับสวดมนต์ต่างๆครับทำพิธีกิจทั้งสงฆ์นะครับเนาะ ถ้ำธรรมสภานะครับ ก็จะมีพุทธรูปครับพระแก้วมรกตครับตั้งเป็นประธานอยู่นี่ครับผม ซึ่งในส่วนนี้ของถ้ำก็สิเทิบหินที่ใหญ่มากครับ ใหญ่ครับผม แล้วก็โล่งโปร่งครับ แต่ว่าความสูงกับว่าได้สูงหลายนะครับเด้อครับผม ครับฝนเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมตกเริ่มตกแห้งแล้วครับ ครับเปียกเลยครับ โอ้ ครับผมคุณผู้ชมยังเก็บภาพครับผมมาฝากท่านผู้ชมครับต่อไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเอ่อ รูป เหมือนรูปปั้นของหลวงปู่เสาครับกันตสีโลครับ ซึ่งหลวงปู่เสานี่ได้มาสร้างวัดอยู่นี่ครับผม มาพำนักครับผมมาอยู่ที่นี่หลายปีครับซึ่งวัดนี้ทำนี่ เป็นสถานที่ ของหลวงปู่เสาที่ท่านบรรลุธรรมนะครับผม ส่วนรอยพุทธบาทด้านหน้านี่ครับผมก็จะเป็น เป็นรอยจำลองนะครับท่านผู้ชมครับถูกสร้างขึ้นในยุคของหลวงปู่เสานะครับ ยุคแต่ละสิบปีแล้วเนาะก็ว่าร้อยปีก็ว่าได้ครับในยุคนั้นนะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้ให้ ญาติธรรมมากราบมาไหว้ครับผม ครับส่วนด้านนอกฝนก็เริ่มลงมาแห้งครับตกแรงมากครับ ครับผม โอ้ยลงไหนบ่เนาะครับผม อากาศดีแน่ครับฝนตกแบบนี้ครับผม ครับผมรูปรูปเหมือนครับหลวงปู่เสาครับ แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริสโตครับผมอยู่ข้างๆกันนะครับผม แล้วก็มีรูปหลวงตามหาบัวครับอยู่ด้านในนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งอยู่ถ้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปพระพุทธรูปครับผม องค์ใหญ่มากครับผมท่านผู้ชม แกะสลักครับ ส่วนฝาผนังถ้ำก็แกะสลักครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ฝนตกครับผม เดี๋ยวพระพานจะได้ข้ามไป ถ้ำที่หลวงปู่เสาเพิ่น บรรลุธรรมนะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ ฝนตกภายในห้านาทีครับผมน้ำป่าไหลหลากครับสิข้ามไปฟังพุ่นกับบ่ได้ครับท่านผู้ชม จะลงก็ไม่ได้จะข้ามก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไหลแห้งครับผมเชี่ยวมากครับโอ้ยน่ากลัวมากครับท่านผู้ชม ตกใจเบิดครับ ไหลมาแบบกระทันหันครับผมโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวครับผมกำลังถ่ายอยู่ดีๆครับ เสียงตึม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 มาคิดว่าเป็นหยังครับผม เป็นน้ำป่าครับน้ำบนภูเขาครับท่านผู้ชม โอ้ท่านไหนมาเที่ยวหน้าฝนครับจงระมัดระวังครับผม ควรระมัดระวังเด้อท่านผู้ชมเด้ออันตรายครับคือน้ำนี่แหละครับผม ภัยจากจากธรรมชาติครับโอ้สุดยอดครับผมครับเป็นน้ำตก ขึ้นมาโดยกระทันหันมาทันไปครับ จุดนี้เป็นน้ำตกขึ้นมาโดยภายในห้านาทีครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดครับ
ครับท่านผู้ชมครับครับก็ตอนนี้คนผู้พานจะลงถ้ำบ่ได้ครับ พอดีเจอขึ้นมาแบบถ่ายถ้ำครับสำรวจถ้ำครับอยู่ถ้ำจำปาเนาะ ครับผม ลงบ่ได้เพราะหยังครับเพราะว่า ตอนตอนที่ขึ้นมาฝนบ่ตกครับผม ได้ถ่ายทำมาปัญหาในที่ฝนตกประมาณไม่ถึงห้าประมาณห้านาทีเนาะ ห้านาทีครับมีน้ำป่าไหลหลากขึ้นมาครับครับผมประมาณผม ก็ไหล เอ่อขวางทางเดินครับขวาง ขวางทางลงครับเป็นน้ำเชี่ยวเลยครับผมก็สามารถ เอ่อที่เดินทางต่อได้ครับก็ได้ได้อยู่ถ้ำครับ ติดถ้ำอยู่นี่ครับ <laughs> ครับผม อยากเบิดครับผม พยายามลงไปก็ลงบ่ได้มันมันน้ำเชี่ยวหลายครับผม ครับเอ่อส่วนสถานการณ์ที่เป็นยังไงก็ติดตามครับช่วงต่อไปครับผมเป็นยังไงครับ ว่าจะลงถ้ำได้ไหมครับผม
ท่านผู้ชมครับ เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับผม น้ำป่าไหลหลากครับลัดทางครับ ยังกลับบ่ทันได้ครับผม กลับไม่ได้ครับ แบบนี้ปลิวแน่ครับผม ครับผม อยู่ถ้ำจำปาเด้อครับผม โอ้สุดยอดครับ ครับคนผู้พานก็กลับยังไม่ได้เลย
ครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายน้ำก็หยุดนะครับผม ครับ น้ำก็เบาแล้วเด้อครับ ก็จะกลับแล้วครับผม สุดท้ายคลิปครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามครับ กดกระดิ่งครับ กดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้กับ คนผู้พานครับในการทำคลิปครั้งต่อไปครับท่านผู้ชม ครับ ขอบพระคุณมากครับผม